สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมอีกแล้วลุงโป้ง กลับมาอีกครั้งกับเกม Zone4 Extreme หลังจากหายไปนานกับคลิปเกมที่เรารัก วันนี้ก็กลับมาพร้อมสาระหรือเปล่า เพราะวันนี้ลุงโป้งจะมาทำการจัด tier list คลาส Zone4 ว่าคลาสไหนมาแรงห้องแดงแบบเดือดๆคลาสไหนเล่นห้องแดงแบบทุกข์ระทม แต่ก่อนจะไปรับชมเนื้อหา ขอชี้แจงไว้ก่อนว่าผมจะพูดถึงแค่สายที่มีอยู่ใน patch ปัจจุบันก่อนเท่านั้นสำหรับผมแล้วทุกสายนั้นเก่งและโดดเด่นในแบบของตัวเอง แต่การจัด tier list ในครั้งนี้ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของลุงโป้งต่อสายแต่ละสายในการเล่นห้องแดงเท่านั้น ย้ำนะครับแค่ห้องแดงนะไม่นับห้องฟ้าไม่นับการลงดันนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็การจัด tier list นี้จะไม่นับการเล่นวนหรือการ bug ของสายต่างๆ จะนับแค่ combo basic หรือท่าทั่วไปเท่านั้น หากพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับห้องแดงนั้นนะครับเป็นการเล่นแบบ 1-1 ไม่มี item หากทีมไหนแพ้คนต่อไปในทีมก็จะเข้ามาต่อสู้แทนเรื่อยๆ ฝ่ายไหนเหลือเป็นฝ่ายสุดท้ายก็จะเป็นฝ่ายชนะ ฉะนั้นเราจะมาดูกันว่าสายไหนเหมาะกับการเล่น 1-1 มี skill ที่แข็งแกร่งใช้งานได้จริง โดยผมจะแบ่งระดับไว้แค่3ระดับนะครับคือ A B C นะ โดย A คือเก่ง B คือกลางๆ แล้วก็ C ก็คือไม่ค่อยน่าเล่นในห้องแดงเท่าไหร่นะครับ มาเริ่มกันที่คลาสแรกก่อนเลย ก็คือเทควันโดนั่นเอง เทควันโดเนี่ยเป็นสายที่เน้นการเตะซะส่วนใหญ่ มี hitbox หรือระยะการโจมตีที่กว้าง แต่ผมมองว่าสายนี้เนี่ยจะหลบได้ค่อนข้างง่าย ฉะนั้นผมจะจัดไว้ให้อยู่ในระดับ B แล้วกัน เพราะส่วนตัวผมนะผมมองว่าถึงแม้จะมีการโจมตีที่มีระยะที่กว้าง แต่ท่าที่ใช้เปิดทำ combo ต่างๆ อย่าง skill หน้า D ที่เป็นเหมือนการกระโดดเตะและลง D ยังหลบได้ง่ายอยู่ ถ้ามองในมุมของผู้เล่นทั่วไปที่ไม่ได้เล่นวนนะครับผมมองว่าถ้าไปเล่น 1-1 แล้วเจอคนที่หลบเก่งๆเนี่ยจะ combo ได้ยาก ผมเลยจัดไว้อยู่ที่ B ก่อน ต่อมา Boxing Boxing เป็นสาย street อีกสายหนึ่งนะครับที่จุดเด่นของสายนี้เนี่ยจะอยู่ที่การออกหมัดที่ไว แล้วมี combo กลางอากาศซะส่วนใหญ่ แต่อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับก็คือสายนี้เนี่ยเป็นสายที่หลบได้ง่ายมาก อาจจะง่ายที่สุดในเกมเลยก็เป็นได้ อีกทั้ง skill ที่ใช้ในการเปิด combo นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยคงจะไม่พ้น skill ขึ้น D อย่างแน่นอนนะส่วนมากก็จะเห็นเป็นอย่างนั้นนะครับทำให้สามารถถูกจับทางได้ง่าย ยิ่งเวลาเล่น 1-1 ด้วยแล้วเนี่ยแค่เรากด skill ขึ้น D ไปแค่ฮิตแรกใช่ไหมเราก็จะโดนอีกฝ่ายในเคาน์เตอร์ได้แล้วนะครับ อีกทั้งยังมี hitbox ที่สั้นอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ อยู่ระดับ C ไปเลยนอน สายที่ 3 มวยไทย จริงๆ มวยไทยนี้ก็เป็นสายหนึ่งนะครับที่ถูกล่ำลือกันอยู่แล้วว่าเป็นสายที่เล่นวนและโหดมาก หลังของอีกฝ่ายนี่คือไม่เคยอยู่ติดพื้นเลย แต่สำหรับการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับ อย่างที่บอกคือเราจะไม่นับการเล่นวน เพราะมันเป็นเทคนิคที่เฉพาะสำหรับบุคคลมากเกินไป เรามาพูดถึง skill ของมวยไทยนะครับ skill ของมวยไทยเนี่ยมีความโดดเด่นมากในเรื่องของความเร็ว โดยที่บาง skill เร็วมากจนหลบได้ยากและไม่ติดเคาน์เตอร์เลยนะ ยกตัวอย่างเช่น skill DDD ของมวยไทยนะครับ จริงๆ DDD เนี่ยมันมี 4 ฮิตใช่ไหมแต่ถ้าผู้เล่นนะครับเลือกจะกดท่า DDD แค่ 3 ฮิตนะ ฝ่ายที่โดนโจมตีจะหลบได้ยากแล้วไม่สามารถกดหลบให้มันติดเคาน์เตอร์ได้ เว้นเสียแต่ว่าจะกด DDD จนออกท่าฮิตที่ 4 จึงจะมีโอกาสติดเคาน์เตอร์ แต่ความเร็วที่ได้รับก็แลกมากับระยะการโจมตีที่สั้นทำให้ในบางครั้งต้องเข้าประชิดตัวถึงจะต่อยโดน อาจทำให้โดนจับหักได้ง่าย ฉะนั้นผมก็ขอยกมวยไทยไว้อันดับ B พอ สายที่ 4 คาโปสำหรับคาโปนั้นเป็นสายการต่อสู้ที่มีลักษณะเหมือนกับการเต้น ฉะนั้นท่วงท่าต่างๆ ก็จะมีแอนิเมชันเยอะ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องดี เพราะมีแอนิเมชันเยอะ damage ต่อฮิตก็จะถูกปรับให้เบาลง skill ของคาโปนั้นเบาเกือบทุก skill ยกเว้น skill ดีดหลังนี่พอจะมีประโยชน์บ้าง แต่ก็ใช้ยากพอสมควร อีกทั้งการ combo skill ที่ยุ่งยาก ถ้าหากไม่ใช่โปรของสายนี้ก็คงจะไม่ค่อยนิยมเลือกมาเล่นในห้องแดงสักเท่าไหร่ ฉะนั้นด้วยความยากและท่าเยอะ ผมขอจัดไว้ที่ C แล้วกัน ต่อมาเป็นในส่วนของสายจับ สายแรกโปรเวทสำหรับโปรเวทนั้นถือเป็นสายหนึ่งที่มีความโดดเด่นด้านการจับ อีกทั้งยังมีการ combo แบบต่อเนื่องด้วย skill หน้าหลัง D ที่จะทำการเหวี่ยงแขนทั้งสองข้างใส่ศัตรูให้ตัวลอย จากนั้นก็เอาแขนเหวี่ยงถูศัตรูได้อีกหลายรอบ แล้วจึงใช้ลง D ของสาย rush แล้วจบด้วยการจับ อีกทั้งถ้าจับด้านบนตอนนอนนะครับ ยังสามารถใบ้ skill Q ของอีกฝ่ายได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งด้วย ด้วยคุณสมบัติแบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมให้ไปอยู่ A เลยแล้วกันนะ ต่อมา Judo ต่อไปเป็นสายรักของลุงโป้งเองนะครับ ด้วยการทำ combo skill ที่ง่ายไม่ซับซ้อนนะทำ damage รวมได้แรงมาก อีกทั้ง skill ลง D นะครับยังแบบว่าไวจัด ไม่ต้องกะระยะ ไม่ต้องกะทิศทาง นึกจะใส่ลง D ก็ใส่ไปเลย ถ้าจับบางท่าก็สามารถ combo ต่อได้ เช่นการหักขา พอหักเสร็จจะมีแอนิเมชันตอนนอนอีกเล็กน้อย จังหวะนี้เราสามารถใส่ลง D ซ้ำอีกรอบได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นอยู่ A ไปเลย ต่อไปก็เป็นสายจับยอดนิยมเลยก็คือฮับกิโด เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าถึงแม้ฮับกิโดเนี่ยจะเป็นสายจับแต่ผู้เล่นปกติทั่วไปเนี่ยก็ไม่ค่อยจับกันเท่าไหร่นะ ส่วนมากจะเน้นไปที่การ combo เตะต่อยซะมากกว่า เพราะมีแอนิเมชันการออกท่าที่รวดเร็ว เผลอๆก็เร็วกว่าสาย street บางสายซะอีก โดยฮับกิโดนั้นสามารถ combo ได้หลายรูปแบบมาก อีกทั้งยังมีจำนวนฮิตที่มากด้วยเช่นกัน หากเราโดนฮับกิโด combo เพียงชุดเดียวก็อาจจะเจ็บหนักถึงตายได้เลย อีกทั้งยังมี skill ลง D ที่มีระยะการโจมตีที่กว้างและโจมตีได้รอบทิศทางทำให้ฮับกิโดนั้นไปอยู่ที่ A ข้างๆสายรักลุงโป้งเลย และสายจับสายสุดท้ายก็คือแซมโบ แซมโบเป็นสายจับหักที่เน้นการจับหักโดยเฉพาะเลยนะ เพราะว่า skill จับหักเนี่ยสามารถมีการจับได้หลายฮิต อีกทั้งยังมี skill เตะที่แรงและรวดเร็ว แต่ว่าข้อเสียหลักๆของแซมโบนะครับก็คือจับทางได้ง่าย เพราะมีท่าเปิด combo เพียงแค่ไม่กี่ท่า เอาง่ายๆถ้านอกจาก combo หันหลังเตะและลง D จากนั้นก็ไปจับอีกฝ่าย เราก็แทบจะไม่ค่อยเห็น combo อื่นๆของแซมโบเลย อีกทั้งยังถูกเคาน์เตอร์ได้ง่าย ถึงแม้จะไม่ง่ายเท่า boxing แต่ก็ถือว่าง่ายอยู่ดี เพราะฉะนั้นไปอยู่ B เลยครับ ทีนี้มาที่สายพิเศษทั้งสองสายใน patch ปัจจุบันกันนะครับ เริ่มจากนินจา นินจาหลังจากที่ถูก buff มาเนี่ย โหดมากจนผู้คนต้องร่ำร้องให้ nerf เลย เลยโดน nerf ไป แต่ถึงแม้ว่าจะโดน nerf แล้วนะครับ ก็ยังถือว่าเล่นได้เก่งอยู่เหมือนเดิมนะ โดยเฉพาะ 1-1 นะครับ เพราะมีการปรับแค่ความแรงลงไปเล็กน้อย แต่แอนิเมชันยังเหมือนเดิม ยังสามารถ combo ลง D หลังจากจับได้เหมือนเดิม ทำให้ผมมองว่าสายนี้เนี่ยปัจจุบันก็ยังคงอยู่ในระดับ A อยู่หากนำไปเล่นในห้องแดง และสายสุดท้ายสายล่าสุด DX นะครับ สายนี้เป็นสายที่มีท่วงท่าที่สุดเกรียนนะทั้งการเตะไข่ข่วนหน้า เอาตูดไปกระแทกอีกฝ่าย ถึงแม้มันอาจจะดูตลกนะครับ แต่ว่าในห้องแดงนั้นก็ถือว่าโหดเลย โดยเฉพาะท่าเตะไข่นะ เพราะสามารถเตะศัตรูได้เรื่อยๆ เนื่องจากหลังจากเตะแล้วเนี่ยศัตรูเนี่ยจะมีแอนิเมชันเจ็บปวดนะครับทำให้เราสามารถเตะไข่ต่อไปได้อีกเรื่อยๆเลยจนกว่าอีกฝ่ายจะกด Q ทำให้สายนี้เมื่ออยู่ในห้องแดงนะครับ จะน่ากลัวมากๆ ฉะนั้นก็เอา A ไปได้เลยนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการจัด tier list สายอาชีพใน Zone4 ตามสไตล์ลุงโป้ง หากใครชอบนะครับก็กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโป้งด้วยนะ และถ้าใครนะครับอยากลองจัด tier list ของตัวเองนะครับ ก็สามารถไปจัดแล้วอย่าลืมนำมาแชร์กันด้วยล่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
やめてください。